สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ พาดหัวเอาไว้บอกว่าทำชั่วอะไรไว้เนี่ยผลชั่วก็สนองทันตาเห็น เริ่มต้นอย่างนี้นะครับวันนี้พระท่านชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานรัฐสภาเนี่ยได้นำเอาญัตติของพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งเจ็ดพรรคภายใต้ ชื่อที่ว่ายุทธการกระชากหน้ากากคนดี โดยการนำของชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเข้าสู่การพิจารณาของ สภาผู้แทนราษฎร ก็เป็นไปตามญัตติตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับตลอดวาระการดำรงตำแหน่ง ท่านผู้ทรงเกียรติพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งเจ็ดพรรคเนี่ยก็ได้เพียรพยายามมุ่งมั่น ที่จะใช้ช่องว่างตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อหวังว่าจะใช้เวทีนี้เนี่ย ให้ประชาชนสิ้นศรัทธาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติให้ได้ในทุกยุคทุกสมัยประชุม หลักการเนี่ยนะครับ ของมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองคือเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง และก็ให้ข้อเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องการบริหารราชการโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายเร่งด่วน สิบสอง ประการเพื่อให้ประชาชนเนี่ยรับรู้ถึงเนื้อแท้ จุดมุ่งหมายของฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็คือเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแล้วก็เสนอแนะปัญหากับคณะรัฐมนตรี เกี่ยวกับเรื่องการบริหารราชการโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายเร่งด่วน สิบสอง ประการเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ถึงเนื้อแท้ และก็ผลงานของคนดีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝ่ายค้านก็กล่าวหาอย่างนี้เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลบริหารบ้านเมืองล้มเหลวแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ได้แถลงไว้หรอกครับ การเปิดอภิปรายทั่วไปในครั้งนี้ จะเป็นการเจาะลึกในทุกประเด็นแล้วก็จะมีเนื้อหาสาระไม่แตกต่างไปกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่มีการลงมตินะครับ ฝ่ายค้านก็เลยหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ใช้โอกาสนี้ในการตรวจสอบรัฐบาลพร้อมกับนำไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งหน้าและเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านได้เข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชน นี่แหละครับคือความมุ่งหวังที่แท้จริงของนักการเมืองฝ่ายค้านแน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ย ถ้ามองในมุมตกกระทบ เทียบกับภาระหน้าที่แล้วเนี่ยต้องถือว่าเป็นคุณประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายได้ละทิ้งภาระหน้าที่ที่ต้องกระทำ แต่ไม่ทำ จนเกิดเหตุสภาล่มไม่สามารถที่จะพิจารณากฎหมายสำคัญสำคัญได้หลายฉบับเพื่อให้มีผลประโยชน์กับประชาชนอย่างเต็มที่ท่านไม่ทำ ทั้งที่เป็นหน้าที่ของท่าน พรรคการเมืองฝ่ายค้านทั้งเจ็ดพรรคเนี่ย ได้ทำลายศรัทธาของประชาชนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำลายศรัทธาในการทำหน้าที่นี้มาโดยตลอด หนึ่งคือฝ่ายค้านเนี่ยไม่เคยมีข้อมูลไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลยที่จะมารองรับข้อกล่าวหาในแต่ละประเด็น ยิ่งเมื่อสังคมไทยมีโอกาสได้ทบทวนพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่าผลเสียมันจะเกิดมากกว่าผลดีและส่งถึงประชาชนด้วยนะครับ สองคือประเด็นการอภิปรายญัตติเนี่ยทั้งเรื่องของวิกฤตข้าวของแพงเรื่องค่าแรงถูกของแพงทั้งแผ่นดินโรคระบาดโควิดแล้วก็อหิวาในสุกร เอ เอส เอฟ ตลอดจนวิกฤตทางด้านการเมืองยุคการเมืองใช้เงินเป็นหลักแล้วก็เรื่องล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินมากมายทั้งปัญหายาเสพติดการทุจริตคอร์รัปชันภาวะฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า และก็ค่าการลงทุนเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ มีผลงานมากกว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากค่ายของพรรคเพื่อไทยของสัมภเวสีโทนี่วูดซัมซะด้วยซ้ำไป ยิ่งถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบกับชาติบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยแล้วเนี่ยนะครับ ต้องเรียกว่าผลงานนี้เป็นที่ประจักษ์ มันพัฒนาเกินหน้าเกินตาประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเยอะมาก จนประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นประเทศ ติดอันดับที่มีคนมาท่องเที่ยวมากที่สุด เป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดเป็นประเทศที่น่าลงทุนมากที่สุดด้วย เพื่อเป็นการตอกย้ำการทำหน้าที่อันทรงเกียรติในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ทำชั่วอะไรไว้เนี่ยผลชั่วมันก็สนองทันตาเห็นนั่นแหละครับ แล้วก็จะเห็นผลเร็วขึ้นในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่เดือนนี้ ยุคสมัยเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับที่จะเที่ยวมาตอแหลเที่ยวมาหลอกลวงเที่ยวมาสนตะพายแล้วพาคนไปตายอย่างในอดีตเนี่ยไม่ง่ายอย่างนั้นครับ